ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่ นี่คือแอร์เคลื่อนที่จากแบรนด์ Hisense ครับ เป็นแอร์ขนาด 12,000 BTU ร้อนนี้เย็นฉ่ำได้ทุกที่เลยครับที่มีไฟฟ้า โดยเขาจะมีล้อเลื่อนที่สามารถหมุนได้ 360 องศาแบบนี้เลย ตัวนี้เขาติดตั้งง่ายมากครับทุกคน ด้านหลังใส่ท่อระบายความร้อนครับ อันนี้เขาจะแถมมาให้นะ ความยาว 1.5 เมตร ห้องหอคอนโดที่เขาไม่ให้เจาะผนัง เอาแอร์ตัวนี้ไปใช้เหมาะมากๆเลยครับ โดยเขาจะมีอุปกรณ์เสริมนะฮะ สามารถประกอบแล้วก็ติดตั้งเข้ากับหน้าต่างแบบนี้ได้เลย ไม่ต้องเจาะผนังเลย ติดตั้งเสร็จแล้วอ่ะ เปิดใช้งานกันดูครับ ปิดเปิดบนตัวเครื่องได้หรือใช้รีโมทก็ได้ มีหน้าจอแสดงผลตัวเลขแบบนี้เลยครับ เฮ้ยทุกคน ลมมันเย็นจริงๆครับทุกคน ก็แอร์นี่เนาะ ก็เย็นแหละ เลือกโหมดได้ 3 โหมดครับ โหมด cool โหมด dry แล้วก็โหมดพัดลมเฉยๆ แล้วก็เลือกปรับอุณหภูมิได้เย็นสุดถึง 16 องศาเลย สามารถปรับแรงลมได้ 3 ระดับครับ มีจุดระบายน้ำทิ้งอยู่ 2 จุดข้างบนกับข้างล่าง สามารถหาท่อมาต่อได้ครับ จะตั้งเวลาเปิดปิดก็กดรีโมทได้เลยครับ หรือควบคุมเปิดหรือปิดก็ได้ครับ และก็ยังสามารถสวิงขึ้นลงแบบนี้ได้ด้วยครับ เครื่องนี้เหมาะกับพื้นที่ 14-20 ตารางเมตรครับ ตัวนี้เขาได้รับรองมาตรฐาน มอก. ด้วยนะครับ เขายังประกันตัวสินค้าถึง 3 ปี คอมเพรสเซอร์ถึง 12 ปีเลย อากาศร้อนๆแบบนี้คลายร้อนกันได้ทุกที่ ใครสนใจเดี๋ยวผมแปะพิกัดตะกร้าหน้าคลิปนะครับ จิ้มเลย